ของชอบเราทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะแกงคั่วกุ้ง ว้าว อืม ยายครับมีอะไรกินบ้างครับ
อ้าวยังไงหิว
ครับ
ยังไม่ได้กินอะไรดีมื้อเที่ยง
ครับมีอะไรกินบ้าง
บ้านยายมีแกงคั่วกุ้งกับสับปะรด แล้วก็ ผัดไก่ผัดขิงไก่
ครับ
แล้วก็ปลาทูทอดปลาทูกินอร่อยนะมันมัน
ครับ ไหนให้ดูสิ ของชอบเราทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะแกงคั่วกุ้ง ว้าว ดีละกำลังหิวอยู่พอดีเลย ไหนลองชิมดูสิ อืม อร่อย กินไก่ดีกว่า อืม อร่อยไม่แพ้กัน อืม อร่อย อร่อยอย่างนี้กินได้หมดเลย อืม อืม เฮ้ย อิ่มละไปเล่นดีกว่า
อ๋อกินแบบนี้เลยเฟิร์สลูก ไปไหนแล้ว อิ่มแล้ว เฟิร์ส
ครับ
นี่กินกับข้าวหมดเลยเหรอลูกยายว่าจะมากินข้าว
ก็ผมหิวอะครับ
ไม่มีกลับเลย หิวก็รู้ว่าอย่าลูก หิว แต่ว่าต้องเว้นไว้คนข้างหลังก็มั่งมารยาทในการกินนั้นถ้าจะกินนั้นต้องแบ่งออกมา เรากินแค่ไหนอย่ากินเยอะ กินไม่เผื่อคนข้างหลังเลยยายกินอะไรทีนี้ต้องทำใหม่อีกหิวก็หิวแล้วยาย
ขอโทษครับยายทีหลังผมยังไม่ทำแล้ว
ไม่เป็นไรคราวหลังอย่าทำแบบนี้ลูกนะกินต้องรู้จักเผื่อคนข้างหลังมั่งทีนี้ยายต้องทำกับข้าวใหม่อีกทีนี้หิวก็หิวแล้วด้วย
ครับ ครับทุกคนจำไว้นะครับ เวลาเราอยู่ร่วมกันหลายๆคน เวลาเราตักอาหาร เราต้องเว้นให้คนหลังบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ยิงกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย